หมู่บ้านที่เราอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากไม่น้อยค่ะ พอดีพอดีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือนนะคะ ค่าส่วนกลางที่จ่ายต่อปีอยู่ที่ ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ดอลลาร์อยู่ที่ สามสิบหก บาทในตอนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคน Nui Davis นะคะ สวัสดีจากสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของนุ้ยค่ะ วันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวจะไปใช้บริการสระว่ายน้ำนะคะ ที่ส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ ก่อนไปนุ้ยเอาดอกไม้สวยๆมาโชว์ค่ะ ดอกนี้นะคะ ชื่อดอกดาเรียนะคะ เพื่อนที่สปานะคะ เพื่อนที่ทำงานเนี่ยเขาปลูกแล้วมันออกดอกทุกปีเลยนะคะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาก็จะออกดอกนะคะ ดอกใหญ่มาก มันมีหลากหลายสีสันเลยนะคะ แต่ว่าสีเหลืองเนี่ยสวยสวยมากเลย แล้วนุ้ยก็เอามาใส่แจกันที่บ้าน นุ้ยจะเทียบให้ดูนะคะ ขนาดมันใหญ่เนี่ยใหญ่มาก อันนี้เป็นเทียนใช่ไหมคะ ขนาดของกระปุกเทียนใช่ไหม แล้วดูดอกดาเลียสิ ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวไปสระว่ายน้ำกันค่ะเพื่อนๆ มีดอกไม้สวยๆ นุ้ยก็อยากเอามาโชว์นะคะ นี่ ไปค่ะ ไปสระว่ายน้ำกันนะ ไปว่ายน้ำกัน
มาค่ะ เดี๋ยวไปจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะคะ ปีที่แล้วนะคะ นุ้ยใช้สระว่ายน้ำนะคะ มาว่ายน้ำครั้งเดียวค่ะ ครั้งเดียว เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวันนี้นะคะ สระว่ายน้ำที่หมู่บ้านเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เราต้องใช้คีย์การ์ดนะคะ เข้ามานะ นี่ค่ะสระว่ายน้ำในหมู่บ้าน ดีมากเลยค่ะ ยังไม่ยังไม่มีใครมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาว่ายน้ำกันค่ะ นี่มีสนามเป็นพิคเคิลบอลนะคะ คล้ายๆเทนนิส แต่ว่ามันเป็นสนามที่เอาไว้เล่นแบบพิคเคิลบอล พูดไม่ถูกมันคือแบบลูกบอลนะนะคะ แล้วก็มีไม้เล็กๆนะคะ เอาไว้ตี นี่มาค่ะ วันนี้มาเล่นน้ำกัน อากาศดีมากค่ะ ไม่ไม่ร้อนมากนะคะเพราะว่ามันยังเป็นช่วงเช้าอยู่เนาะ นี่ค่ะ สระว่ายน้ำของทางส่วนกลางหมู่บ้านก็จะเปิดช่วงซัมเมอร์นะคะ หรือว่าช่วงฤดูร้อนนะคะ พอเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะคะ หรือว่าช่วงหน้า winter เนี่ยเขาก็จะปิดสระว่ายน้ำนะคะ ปิดให้บริการไปเลยเพื่อดูแลรักษานะคะ หมู่บ้านที่เราอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากไม่น้อยค่ะ พอดีพอดีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือนนะคะ ค่าส่วนกลางที่จ่ายต่อปีอยู่ที่ ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ดอลลาร์อยู่ที่ สามสิบหก บาทในตอนนี้ค่ะ ถ้าใครชอบความสงบนะคะ ความเป็นส่วนตัวก็ให้มาช่วงเช้า แต่ถ้าใครชอบความคึกคื้นสนุกสนานให้มาช่วงบ่ายเลยค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กๆมาว่ายน้ำนะคะ มีคนมาอาบแดดก็คึกคื้นไปอีกแบบค่ะ
อันนี้
วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย